ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายชนะนพสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์วีรพงษ์นิธิพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดมหกรรมรวมพลังประเทศไทย เพิ่มไอโอดีน เพิ่มไอคิว พร้อมมอบชุดทดสอบเกลือบริโภคหาสารไอโอดีน ให้กับประธานอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัด และอาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง หก แห่ง ได้แก่ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ อำเภอพระประแดง อำเภอบางพลี อำเภอบางบ่อ อำเภอเมือง และอำเภอบางเสาธง เพื่อนำไปจัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาให้กับประชาชนและเด็กในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่า เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เป็นการรณรงค์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเกลือไอโอดีน จึงได้กำหนดจัดงานมหกรรมรวมพลังประเทศไทย เพิ่มไอโอดีนเพิ่มไอคิวขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักถึงประโยชน์และความสำคัญของสารไอโอดีน โดยเฉพาะเกลือไอโอดีนยังสามารถทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และพัฒนาขีดความสามารถทางสติปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนไทยได้อีกด้วย สำนักข่าว พี เอ็น News รายงาน
เสร็จแล้วหันทางผมด้วยครับ
สนับสนุนข่าวโดย